คนเพราะว่าตอนนี้จะไปไหนมาไหนในกรุงเทพก็มีแต่ฝุ่น PM 2.5 เต็มไปหมด คลิปนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปฟอกปอดกับป่าที่ใกล้กรุงเทพที่สุดอย่างบางกระเจ้าจะไปกันโดยรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับหรือว่า BTS นะครับขึ้นจากสถานี5แยกลาดพร้าวแล้วก็ไปลงสถานีบางนาเป็นสถานีปลายทางนะครับแล้วก็ออกมาที่ทางออก2นะครับพอมาถึงผมก็แวะถ่ายรูปเช็คอินนิด <laughs> เช็คอินนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดบางนานอกกันนะครับ
ไป ดูป้ายวิน วัดบางนานอก20 บาท20 บาทนะทุกคนอย่าไปโดนหลอก
ไม่มองดูแล้วรู้สึกผมตัวเองแปลกๆไม่เป็นไรทุกคนเข้าเรื่องกันดีกว่าเราก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์นะครับไปลงที่วัดบางนานอกนะครับเพื่อที่จะรอข้ามฝั่งนะครับขึ้นเรือข้ามฝั่งไปบางกระเจ้าฝั่งนู้นเรียกว่าบางกระเจ้าหมดเลยนะครับทุกคนระหว่างนั่งเรือไปฝั่งบางกระเจ้านะครับผมขอเสริมเกร็ดสาระนิดนึงนะครับบางกระเจ้านะครับในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นปอดสีเขียวของคนกรุงเทพแล้วก็ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นปอดใจกลางเมืองที่ดีที่สุดของเอเชียอีกด้วยนะครับทุกคนเนี่ยฮะพอมาถึงเราก็จ่ายเงินนะครับจากฝั่งนู้นนะครับที่ข้ามมาคนละ5 บาทนะครับเข้ามาที่วัดนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเช่าจักรยานกันนะครับทุกคนผมเลือกร้านที่ใกล้ที่สุดเลยครับทุกคนเคยเดินออกมาจาก ท่าเรือเลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอร้านเลย
เดี๋ยวเราไปเช่าจักรยานกัน
ทางแยกเลี้ยวซ้ายตลาดน้ำเลี้ยวขวาบางกระเจ้าแต่เป็นวงกลมแบบนี้
อ๋อครับ
เห็นไหมไปตลาดน้ำเสร็จแล้วก็เลยไปบางกระเจ้าต่อไปเที่ยวต่อ
อ๋อครับขอบคุณครับ ไปกัน
คุณลุงเจ้าของร้านใจดีมากทุกคนมีแผนที่ให้ด้วยแล้วก็แถมยังอธิบายทุกอย่างให้ฟังกระจ่างตรงนั้นเลยทุกคนไปกันดีกว่าปั่นจักรยานมาสักพักนะครับก็เจอกับคุณลุงนะครับขายข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ข้างทางนะครับผมก็ไม่รีรอพุ่งรถเข้าไปอย่างเร็วชนเหรอเปล่าครับจอดซื้อ
อ๋อดี
นี่จักรยานเนี่ยมันจะต้องไปจอดเอาไว้
ครับ
มันเอาจักรยานเข้าตลาดไม่ได้คนเยอะแน่นเลย
ครับผม ขอบคุณครับครับผม
ซึ่งการที่เราได้เจอคุณลุงเมื่อกี้นะครับก็ทำให้เราได้รู้ข้อมูลว่าวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับมีตลาดนะครับทุกคนจะพูดยังไงดีมีของขายทุกคนตลาดเขาเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมีของขายเยอะ